เอาแล้วครับผมพบกับ Minecraft แบบไทยไม่บอกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Team Fortress กันนะครับโอ้ เป็น อี พี แรกเลยครับอันนี้ Team Fortress อี พี หนึ่งนะครับ ถ้าจบด่านนี้ก็ อี พี หนึ่ง เราไปลุยเดียวเฮ้ยชอบชิ อ้าวทีมเราเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ลืมไปว่าอยู่ทีมฟ้า ชินกับทีมแดงไปหน่อย อะ ไม่ เป่าชมกันไม่เป่าก็ได้กูไป รุย เราต้องไปยึดให้ได้เอ้ยอันนี้อ๋อลืมไปอันนี้ด่านกระเป๋า ลืมไปเลยนึกว่ายึด โอ้ทีมมันไปข้างล่างหมดเลย แล้วเราก็จะมายึดตรงนี้เดี๋ยว ไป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 ไม่มีคนไม่มีคน ยาวยาวไม่มีคนก็ยาว ข้างล่างนี่
Alert. The enemy has taken our intelligence.
กะว่าจะหล่อสักหน่อยโอ้ยแบบมาถึงปุ๊บแย่งกระเป๋าอย่างรวดเร็ว
Have taken the enemy intelligence.
มีไอ้นี่ด้วยเฮลวี่กับ ป้อมแล้วก็เอนจิเนียร์สามคนหนึ่ง แล้วถ้าฆ่าได้หมดนี้โอ้ยหล่อเลย อีประตูปิด
Success.
ไปไหนวะ ไม่รู้เลยว่ามันไม่ใช่เดลิงเกอร์ ยาวครับยาว ยาวอุ้ยมันไม่มีไม่ดิ เอ้ยอุ้ย อุ้ย จะเล่นท่าสักหน่อยโธ่ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมรูปภาพแปลกๆเมื่อกี้แบบเหมือนแบบล่องหนแล้วแบบมาพอดี ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่มันบั๊ก เดี๋ยวลองไปดูคลิปเดี๋ยวดูคลิปย้อนกลับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย รุย ป้อมเยอะจังวะ ขนาด ตอนนี้เล่นกับคนเนี่ยลืม โอ้เชิด เฮ้อ แค่แกล้งตายแต่ถ้ากูเดินไปตรงนี้แล้วแบบเจอสัก ปะเล่น Soldier เดีย ไม่ไหวไม่ไหวเล่นไม่เป็น ไม่ได้เล่นนาน เย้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 ดู Engineer โอ้ อืม ฮะ โอ้โหทั้งทีมนี่เล่น Engi เข้าทั้งวัน เฮ้ยเล่นโนบกกันกันก็ได้นะเว้ย นี่คือเวลาตอนประมาณสี่โมงห้าสิบนะครับ เอ้ย กระสุนน้อยไปหน่อยเออได้เลือดแล้ว เออโดนอีก ไม่ใช่มันมันดักเรานะเว้ย เออกูมาดักแทนมัน ดักทำไม อุ้ย เราต้องอยู่ไกลๆอะ ไม่อย่างนี้เราต้องอยู่ไกลๆทีนี้ก็มาอีก เอ้าควายแม่ ไม่ใช้ไอ้นี่ไม่เป่า คิวไปสองเลยทีเดียว ที่ที่มันมันมีไอ้เนี่ยป้อมใช้ตัวไหนเนี่ย อัปเดตนี่ Demoman นี่กากไปเลยทีเดียว ลูกกระสุนปืนโคตรน้อยโอ้โห แล้วถ้ากระสุนเยอะนี่เล่นทั้งวันเลย Demoman เฮ้ย คือ Soldier Soldier อ่ะกูไปยิงโดน Soldier คนอื่นมันโอ้ยโดนสองกูเอาตัวเดียวโดนสองเย็ดแม่ม ได้ที่สองเลยทีเดียวเน็ตกากไปหน่อย พอดี พอดีอะไรวะ คิดไม่ออกเฮ้ย หลังตูดอ้าว บินได้เลยเดียวมันเป็นคนไทยบินได้ พี่ตูนมาบอก พี่ตูนบอกว่าอยากเป็นคนไทยบินได้ spy อ้าวเฮียนึกว่า spy พอเห็นแม่งแทงปุ๊บนี่ไม่ใช่ spy ดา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  ดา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  อ๋อเอาเลือกกัน โอ้คืนนั้นนี่น่าจะแบบโอ้สายปั๊มเลย โอ้ซาร่าแม่สาวน้อย โอ้ย ไพโล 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 อะไรวะ เชี่ยกูล่วง กูล่วง เออ Engineer มาพอดีเลย เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรวะ อ้าวเหี้ยมีศพใครมาวะ ทีมเรานี่แบบโอ้โหไม่มีใครบุกเลย เออมีคนบุก บุกแต่ว่าเจอ เฮ้ยกินน้ำยาล้างจาน เอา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 นี่ไม่มีที่หลบติด ตายเดี๋ยวดูชื่อนั่น จริงๆด้วยจิม จิมจิม รุยต่อเนี่ย โอ้ shit you are the beast อ๋อ you are the beast เกือบตาย แหมนึกว่า spy you are the me in the fucking you the fuck ต้องขออภัยที่มีคำหยาบเยอะหน่อยครับเฮ้ยจ้าอ่า What? โอ้โหโอ้โห spy เนี่ยเออ โอ้ ยิงไก่ตัวเดียวได้นกสองตัว อ้าวเฮ้ยแพ้โอ้เชิด ไม่แพ้ไว กินอร่อยเลยไวๆ เฮ้อ น่าจะหาที่แอบดีๆหน่อยนะ เฮ้ยมาถึงครับ จบยังอะ อันนี้คือ อี พี แรกต้อง ขอลาตัวไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ